เริ่มการอัดไม้พื้นนะคะ เพื่ออันนี้คือไม้พื้นเส้นนะไม่ใช่ไม้พื้นหลังนะคะ ไม้พื้นก่อนเพื่อที่เราจะตัดออกมาเป็นเส้น แต่เวลาเราอัดเราจะอัดได้ทีละสองเส้นสองเส้นนะคะ เพื่อให้มันแน่นนะคะ ไว้นานแล้วค่ะ ถ่ายรวมให้ดูนะคะ อัดแล้วก็ขึ้นรูปแบบนี้นะคะ ตัดเป็นทรงไม้นะคะ ตัดช่วงที่เราไม่เอาออกนะ ช่วงที่เราไม่เอาก็คือส่วนที่ว่าเราจะต้องใส่อักษรใส่ลายลงไปนะ ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งมันจะตัดยากนิดนึงนะคะ ตัดตามทรงนี้ได้แล้วเราก็มาทำแบบบนค่ะ แบบบนนี้เพื่อเราจะเป็นแพทเทิร์นในการเลื่อยแบบข้างล่างนี้นะคะ ค่ะ วางลงไปแล้วเราก็จะเลื่อยตามทรง ตรงนี้คือเราจะเอาออกนะเป็นโบโบเพราะว่าด้านล่างจะมีไม้พื้นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ถามว่าทำไมต้องไม้จริงใช่ไหมทำไมต้องไม้จริงเพราะไม้ไม้ตัวนี้จะไว้ภายนอกนะคะ ไว้ข้างฝาบ้าน ฉะนั้นไม้ตัวนี้มันเป็นไม้เทียมเอาไว้ไม่ได้นะ เราก็เลยต้องทำเป็นบล็อกเพื่อที่จะเดินนะคะ เอาตรงนี้ออกไป เพราะว่าตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าเครื่องเลื่อยมือของเรา แท่นเลื่อยของเรามันเข้าไม่ได้ เราก็เลยต้องมาเลื่อยแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าเครื่องเลื่อยได้ เราจะไม่ต้องมีบล็อกตัวนี้นะ เราจะเลื่อยได้เหมือนตัวหนังสือที่ทำให้ดู แต่วันนี้มันใหญ่กว่าเยอะเลยนะคะ เพราะเครื่องเลื่อยเรามันเข้าได้แค่หกสิบเซนแต่นี้มันเมตร เมตรถึงเมตรยี่สิบเซนมันเข้าไม่ได้ เราก็เลยต้องดัดแปลงมาทำข้างนอกนะคะ อ่าไม้ชิ้นบนตัดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราเหลือเก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็เหลือตัดไม้ชิ้นล่างนะคะ พอตัดไม้ชิ้นล่างเสร็จแล้วเราก็ทำสีได้เลยค่ะ ก็กดติดตามไว้ได้นะคะ รอดู อี พี ต่อไปค่ะว่าไม้ชิ้นนี้จะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนบ้าง